ตอนบนได้แก่จังหวัดเชียงราย ทีมที่3นะครับจะเป็นทีมไหน รอดูกัน3วันนี้นะครับจะเป็นทีมไหนในภาคเหนือตอนล่างครับ จะเป็นการแข่งขันครับ2รุ่นนะครับรุ่น40และ45ปีเกมการแข่งขันในครึ่งเวลา หลัง เริ่มขึ้นครับตอนนี้จังหวัดพิจิตร นำอยู่1-0ชุดเสื้อขาวครับพิจิตร เพชรบูรณ์เสื้อเขียว
ครึ่งเวลาแรก พิจิตรสีขาวนำอยู่ครับ จากหมายเลข11ขวัญชัยแพรลอยครับ ก็ฝ่ายจัดการแข่งขันเจนิฟู้ดไทยแลนด์ก็ประชาสัมพันธ์ให้ ท่านผู้ชม ที่มา โอ้ลูกนี้ เข้ามาในสนาม บ้างก็ภาวะทำระยะห่างไว้ให้ครับ เว้นระยะห่างไว้ให้ทางฝ่ายจัดการแข่งขันบริษัทเจนิฟู้ดไทยแลนด์ครับ มีรางวัล ตั้งแต่ผู้รักษาประตูกองหลังกองกลางกองหน้านะครับในการนี้ รอบสุดท้ายแข่งที่สนามศุภชลาศัย เพชรบูรณ์ เปิดไปครับตรงนี้โอโมงไม่ไปครับพิจิตรเคลียร์ไม่ไกลเหมือนกันตรงนี้ยิงไปก็ติดบล็อกครับ3-2ก็ยังไม่ไปไหนเหมือนกันพิจิตรยกมา เพชรบูรณ์ บอลลงเนียนครับตรงนี้ เฉลิมเกียรติบางน้อย อีกทีหนึ่งเฉลิมเกียรติบางน้อย เปิดใจโอ้โหตรงนี้ผู้สาประตูของทางฝั่ง พิจิตรแล้วไม่ได้ครับประดิษฐ์แก้วสะอาดขว้างขวาออกมาทางกาขวาให้บุญยิ่งสุขอยู่เกมเข้ากลางให้ขวัญชัยไปลอยจ่ายคืนมาให้บุญยิ่งสุขอยู่เลี้ยงเลาะหลบเข้ากลาง ล็อกขวา สร้างหนึ่งจังหวะแล้วยิงไกลแม่ตรงตัว วีรกรพรหมบวชผู้สาวตูของฝั่งเพชรบูรณ์รับไว้ได้ครับตรงนี้ บอลหลุดมาถึงฝั่งพรชัยนันตา พรชัยออกข้างมาขวัญชัยแพรลอย ขวัญชัย ออกขวายาว สาวประตูปล่อยไปได้วิรกรพรหมบวช ฝากออกมาให้กับพรชัยนันตาพรชัยจ่ายไว้ก็ยังได้ของบอลต่อครับจังหวะนี้เพชรบูรณ์เฉลิมเกียรติบางน้อยออกซ้ายมา ให้ไปที่ชัยพัฒน์กุลวงศ์ชัยพัฒน์โอ้โหจ่ายเข้าทางพิจิตรดักไว้ได้ครับบุญยิ่งสุขอยู่ บุญยิ่งซ้ายมาให้ขวัญชัยไพลอยเบิ้ลเข้ากลางมา ลูกนี้ จับอยู่ไหมตรงนี้สองฝั่งทีมพิจิตรอ้าวล็อกหลุดไปได้ครับกองหลังผู้ตาตูแม่ตัดสินใจออกมาได้บอลถึงก่อนนะครับวางเปิดโต้กลับมาให้ ภูวเนศทองบอภูวเนศจ่ายพิจิตรแตะไม่อยู่ครับตรงนี้เพชรบูรณ์ดักได้ไหลซ้ายมา บอลอยู่ที่ขนองทองคำสุขขนองเปิดมาโอ้โหตรงนี้ เลยครับ อย่าง 1-0 เหมือนเดิมครับสีขาวทีมจังหวัดพิจิตรนำอยู่ครับ สีเขียวเพชรบูรณ์ คู่ต่อไปก็มันบิ๊กแมตช์อีกคู่ครับของวันนี้รุ่นโซน40ครับ เอาตรงนี้ ผู้สินให้เป็นลูกของทางฝั่งทีม จังหวัดพิจิตรครับได้ฟรีคิกครับกัปตันทีมจะเปิดฟรีคิกนี้ขึ้นไปครับ นิรุตเพชรวัน นิรุตเพชรวันเปิดตรงนี้ โอ้โห หลุดมาถึงผู้สาวตัวทางฝั่งทีมเพชรบูรณ์ครับวิริกรพรหมบวช รับไปได้ครับ แต่ยังคงตั้งหน้าตั้งตาทำเกม ด้วยกันทั้งคู่ครับ เพชรบูรณ์พรชัยนันตาไหลต่อไป โอ้ลูกนี้เพชรบูรณ์ ขนองทองคำสุขมาตรงนี้ผู้ตัดสินบอกว่า ฟาวล์ครับ ฟรีคิกโดยเฉลิมเกียรติบางน้อย
เชิญเลยครับหมายเลข16ของพิจิตรออกครับ
ฟรีคิกของทางฝั่งทีม เพชรบูรณ์ เฉลิมเกียรติบางน้อยจะเป็นคนเปิดตรงนี้กันไปอ้าวไม่ใช่ครับเฉลิมเกียรติหมายเลข10ครับ โอ้โหลูกนี้ทุบจังหวะ2ดาบ2ไม่ได้โอ้ยเกี่ยวมาทางครับตรงนี้พิจิตรโตกลับมากวินสอนพรหมโอ้เกือบได้ดูเลยครับจังหวะนี้ของทางฝั่งทีมเพชรบูรณ์ ประตูทุบมา เขี่ยวมาได้แทงครับทางฝั่งทีมพิจิตรครับ พลาดโอกาสตีเสมอไปยังนำอยู่เหมือนเดิมครับสกอร์สีขาวพิจิตร1-0ครึ่งเวลาหลังคู่ที่3เจนิฟูดไทยแลนด์ 2020 วันนี้กำแพงเพชรก็รับหน้าเสือเป็นเจ้าภาพครับ ประธานดำเนินงานดูแลแข่งขันในภาคของจังหวัดกำแพงเพชรสจ.กมลสิมเมืองล็อกได้เพชรบูรณ์ยิงติดบล็อกไม่ได้ครับตรงนี้ จตุรงค์ทับทองมาให้พร ขวัญชัยแพรลอยคือหลังจตุรงค์ทับทองเปิดมา บอลเข้าทางของทางฝั่ง เพชรบูรณ์ครับวิทยากัญญาประสิทธิ์ออกซ้ายไป เปิดไกลออกมาเพชรบูรณ์ได้พรชัย พิจิตร สกัดเคลียร์ออกด้านข้างมาเป็นบอลทุ่มของทางฝั่งเพชรบูรณ์ คู่ต่อไปมาอีกคู่หนึ่งครับสำหรับโซน 40 นครสวรรค์ พบกำแพงเพชร เคลียร์ทิ้งออกไปได้ครับทางฝั่งพิจิตรกวินสอนพรหม 1-0 สกอร์ก็ยังอยู่ที่เดิมยังไม่ขยับครับ ทุ่มเข้ามาก็ทางฝั่งทีมเพชรบูรณ์ชัยพัฒน์คุณวงศ์ปัจจัยไปรอตัดได้ อย่างไปทันอยู่ พิจิตรวิเชษฐ์รอดรักวิเชษฐ์ ไปเร็วแล้วครับลูกนี้โค้ชแล้วบุญยิ่งสุขอยู่เลี้ยงกี้ไว้โอ้โหตบไม่ผ่านครับ กาจะจ่ายไซก้อยก็ไม่มีใครยิงหนีมือผู้สามตัวไม่พ้น วีรกรผมบวชดักไว้ได้ครับนี่ผู้สามตัวของทางฝั่งเพชรบูรณ์ พิจิตร ปรีชาคงสิทธิ์ ไปทีนึงที่วิรชัยจังอิน โดยเพชรบูรณ์สกัดโต้กลับมา เกมก็ยังไม่มี ใครที่สร้างประตูเพิ่มได้ครับทั้งสองฝั่ง
ขออนุญาตหมายเลข16ของเพชรบูรณ์ออกครับ อย่าเพิ่งเข้านะครับจนกว่าผู้เล่นจะออกมานะครับ
ชื่อรายการ ไทยแลนด์คัพ โอเค
หมายเลข16ของเพชรบูรณ์ออกครับ
สับข้ามคานครับตรงนี้จตุรงค์ทับทอง บันทึกครับ เหรอ อ๋อ เอามาก็ทีมเอามาก็พวกพิจิตรไง ฟรีคิกของทางฝั่งทีมพิจิตรครับ พิจิตร นำอยู่ครับก็ยังได้ ของบอลต่อจังหวะนี้เปิดไปไกลลูกนี้วรดมผูเหล็ก เอาพิจิตรแถวสอง โอ้แปะข้ามคานครับไม่ได้ครับพลาดโอกาสครับจังหวะนี้ของธวัชชัยราชประสิทธิ์ของพิจิตรครับ พลาดโอกาส ลูกที่สอง เพชรบูรณ์พิเชษชมชื่น พิเชษ นี่ อดีตสโมสรสินธนาพิเชษ จ่ายเข้ามาให้เฉลิมเกียรติบางน้อย เพชรบูรณ์ตัดได้ที่ชยพัฒน์กุลวงศ์ ย้อนหลังกลับมา เฉลิมเกียรติบางน้อยเฉลิมเกียรติ เพชรบูรณ์ยังตีเสมอไม่ได้ครับแม่ลูกนี้ ตามประกบติดจะแม่หมุนพลิกหนีไปทางกาบขวาได้ครับลูกนี้ปรีชาพงศิษฐ์ย้อนยาวปลอดภัยไว้ก่อนครับลูกนี้ ประดิษฐ์แก้วสะอาดปาดไกลมา เพชรบูรณ์ บอลอยู่ที่เฉลิมเกียรติบางน้อย เฉลิมเกียรติ มาที่พิเชษชมชื่นพิเชษเกี่ยวพลิกบังได้ครับพิเชษชมชื่น จับบอลลั่นขวัญชัยไพลอยดักไม่ได้ครับจ่ายย้อนโต้กลับมาทางกาบขวาพิจิตรดักบอลได้บุญยิ่ง เล็งยิงโอ้ไม่ได้ครับตรงนี้ โอ้ยิงเข้ากรอบเหมือนกันแต่ว่าประตูเซฟได้ครับตรงนี้เพชรบูรณ์ไม่รีรอเปิดเกมโต้กลับมาทางวิทยากัญญาประสิทธิ์ วิทยาเปิดเข้ากลางมาให้ เดชาเศรษฐะเปิดการผู้สาประตูตัดสินใจออกมาได้บอลครับตรงนี้ เพชรบูรณ์อยากได้จังหวะสองเล่นต่อได้ ล็อกยกหนีกลับมา มาที่ เฉลิมเกียรติบางน้อยออกขวามา ให้ที่พรชัย เฉลิมเกียรติบางน้อยพรชัย โอ้ลูกนี้ อยู่ที่
โอ้ จังหวะนี้เป็นจังหวะตั้งใจที่จะชนเลยนะครับ โอ้ โหไม่เล่นบอลเลยแล้วก็วิ่งไปชนนะเพราะมันมีโอกาสเล่นได้อยู่นะครับจังหวะนี้หมายเลข17แม่ สุด คือ ถ้ามองแล้วหมายเลข17ก็ยังมีโอกาสเล่นได้อยู่แต่กัปตันทีมของทีมพิจิตรวิ่งไปชนในลักษณะนี้ก็เสียจุดโทษครับ แม่แล้วก็คาดโทษด้วยครับ อ้าวครับพัก5 นาทีครับ เคสนี้นะครับเพื่อช่วยนักเตะนะครับ หมายเลข10ครับของทางพิจิตรครับผู้ตัดสินก็ ให้ออกมาพัก5 นาทีครับเปลี่ยนผู้อีกคนลงไปแทนได้เลยครับ ในเวลานี้นี่อาจจะ อารมณ์อาจจะไม่สามารถควบคุมได้เราก็ช่วยเหลือนักเตะนะครับเชิญนะครับ
โอ้ สวัสดีครับฝ่ายจัดการแข่งขันก็อธิบาย ที่ไม่เหมือนที่ไหนในประเทศไทยครับที่ ให้ออกมา5 ทีแล้วเปลี่ยนไปได้ครับ
ขอบคุณครับผม ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวลงใหม่ได้ครับเดี๋ยวลงไปใหม่ได้
เอาเซฟได้ครับโอ้ลูกนี้ดาบสองทันไหมลูกนี้
โอ้โหต้องชมผู้รักษาประตูเซฟครับ
โอ้โห
ช่วยพิจิตรไว้ได้
โอ้โห
พิจิตรเปลี่ยนผู้เล่นส่วนเดียวกันลงไปแทนได้นะครับ ลงไปแทนได้เลย ไม่ใช่เป็นการ คาดโทษใบแดงนะครับเป็นการช่วยนักกีฬาออกมาพัก5 นาทีก่อนนะครับก็เป็นวิธีการตัดสินของทีมฟู้ดครับ
ครับวัตถุประสงค์หลักของเจนิฟู้ดไทยแลนด์ก็คือให้ผู้เล่น เป็นเพื่อน ที่ดีต่อกันครับ ลูกเปิดขึ้นไปของฝั่งเพชรบูรณ์ครับ สมเด็จอินทเทศปอดมาสาวตู ประดิษฐ์แก้วสะอาด เปิดออกมาทางกราบซ้ายให้บุญยิ่งส่งอยู่ บุญยิ่งเปิดเข้าไปด้านไหนจ่ายทะลุเข้าเอาพิเชษบังให้ผู้สาวตูได้ครับพิเชษชมชื่อ ผู้สาวตูวีรกรพรหมบวชคว้างเปิดออกไปทางซ้าย เข้ากลางมา เฉลิมเกียรติบางอ้อ สายยาวไปที
ตำแหน่งนี้นะครับประกาศตำแหน่งล้ำหน้า
ลูกเล่นจากจุดล้ำหน้าขึ้นมาของทางฝั่งพิจิตรครับ
ครับ ก็ขอขอบคุณนะครับทีมจังหวัดพิจิตรนะครับที่ยอมรับการตัดสินนะครับแล้วก็ เอากันใหม่ครับ ผู้ตัดสินก็ว่าไปตามเกมที่เห็นขอบคุณนะครับเดี๋ยวลงไปใหม่ได้ครับ เมื่อครบ5 นาทีครับ ไม่เป็นไรครับขอบคุณมาก
พิจิตรยังได้ครองบอล
พิจิตรส่งหมายเลข3ลงไปแทนครับ ในกรณีนี้นี่ส่งผู้เล่นลงไปทดแทนกันได้นะครับยังมีการพัก5 นาที แต่ถ้าเป็นกรณีใบแดงในเกมนี่ต้องเล่น10 คนครับ
ประดิษฐ์ แก้วสะอาดผู้สาประตูเปิด พลิกไปได้ไหมตรงนี้เฉลิมเกียรติบางน้อย ไปได้ครับเฉลิมเกียรติบางน้อยเพชรบูรณ์ ไหลสั้นโอ้ให้น้ำหนักแหมตรงนี้ ของหลังอ่านทางออกครับตรงนี้
พิจิตรหมายเลข7ออกครับ หมายเลข7ของพิจิตรออกนะครับออกทางไหนก็ได้นะครับเข้าตรงกลาง
ขวัญชัยแพรลอย
หมายเลข15เพชรบูรณ์ออกครับ การเปลี่ยนตัวนี่เราจะเพาะแจ้งเฉพาะคนออกอ้าว โอ้โหผู้รักษาประตูนี่เซฟหลายลูกครับ ทั้งสองฝั่งก็เซฟกันเหลือเกินครับ เราจะแจ้งเฉพาะเบอร์ออกเท่านั้นนะครับเบอร์เข้าไม่แจ้ง เบอร์ออกในสนามนี้ท่านต้องทราบว่าท่านสวมใส่หมายเลขอะไร จะเปลี่ยนให้ชัดเจนนะครับ ครับไม่เป็นไรครับแจ้งใหม่ได้ครับ เปลี่ยนเป็นหมายเลข13เพชรบูรณ์ออกครับหมายเลข13เพชรบูรณ์ครับ
ปลาข้าวยัง ข้าวยัง กินข้าวยังครับ เพราะมัน มีสองกล่องอ่ะ
เช็คเวลาให้ด้วยนะครับ5 นาที
ป๋าเอาก็ได้
อ้าวลงได้อีกแล้วครับหมายเลข10 ขอบคุณครับเนี่ยครับออกมาพัก
เดี๋ยวละให้ก็ได้
แล้วมันยังไม่จัดให้มันเรียบร้อย
แล้วก็ลงไปใหม่แบบสบายใจครับ
ไม่รู้อ่ะผมไม่ลงไปก็ไม่ได้กินแล้วเนี่ย
อ้าวแล้วจังหวะนี้พิจิตรได้ส่งแล้วก็เป็นประตูที่
ลงไปเยี่ยวเนี่ย
วนมาใหม่ไป
2จนได้ครับเนี่ยแล้วลงไปแทนหมายเลข
มันไม่มีแล้วอ่ะ
โอ้
10ไปด้วย โอ้
ลูกที่สองโอ้
คนที่ลงไปแทนแก้ไขสถานการณ์
พรุ่งนี้กูไม่มาเลยไอ้เหี้ย
ทำประตูที่2ให้ทีมออกนำเลยครับ
ไปตั้งแต่เริ่มแรก
โอ้หมายเลข 13 ของเพชรบูรณ์ออกแล้วหมายเลข10เนี่ยลงไปใหม่นะครับหลังจากที่เราช่วยให้ท่านออกมานั่งพักผ่อนนอกสนาม5
ฮะ ทั้งแม่เนี่ย
นาที ลงไปใหม่นี่
จะไปเกรงใจเหี้ยอะไรกันหนา
โอ้โหขอบคุณครับหมายเลข 10ของทางพิจิตรครับลงไปใหม่แล้วครับคุณนิรุตเพชรราวันครับ อันนี้ก็ยังจะไม่เข้าใจบริบทและก็กฎระเบียบของทางเจนิฟูดครับก็ค่อยๆเรียนรู้ครับรุ่นนี้ยังเป็นใหม่สำหรับการแข่งขันนะครับ เจนิฟูดเป็นครั้งแรก
มาแต่เช้าอ่ะ กินข้าวมาที่ไหนอะเนี่ย
เป็นครั้งแรกที่ นี่แหละครับท่านเป็นประวัติศาสตร์ท่านเป็นจารึกไว้เลยว่าท่านเป็น ครั้งแรกของเจนิฟูดไทยแลนด์ครับนะครับมาแข่งขันครั้งที่1 ในภาคนี้นะครับ นี่แหละครับเจนิฟูด มาชมการแข่งขันกันต่อครับ โอ้โหพิจิตรออกนำ2-0ครับ
พอดีไม่
แล้วครับเล่นกับเวลาแล้ว โอ้เนี่ยครับไม่เสียประตูจากการเสียจุดโทษผู้รักษาประตูเซฟและ เสียจุดโทษแล้วก็ผู้รักษาประตูอ้าวแล้วครับผู้รักษาประตูพลาดลูกนี้แต่ก็พลาดต่อไปครับเอายังได้อยู่ครับเพชรบูรณ์พยายามที่จะตามมาสักลูกในช่วงนี้
พิจิตรสีขาว
เล่นได้ดีทั้งคู่ครับแต่จังหวะเข้าทำในตอนนี้ที่เอาแล้วครับนี่ไงครับหมายเลข10หมายเลข10ก็ระมัดระวังแล้วนะครับในการทำฟาวล์ก็อ้าวมีผู้เล่นบาดเจ็บเชิญครับสตาร์ทของทางเพชรบูรณ์ เจ้าที่ทีม เอาของพิจิตรครับเจ็บของพิจิตร น่าจะเจ็บจึงลงผิดจังหวะในจังหวะนี้ แล้วก็เปลี่ยนตัวออกเลยครับหมายเลข12ของพิจิตรครับ ยังไม่เข้านะครับรอจนกว่าบอลเล่นครับยังเข้าไม่ได้ ในกรณีที่เปลี่ยนผู้เล่นมาเจ็บลักษณะนี้นี่จะเข้าไปเลยไม่ได้ครับ ต้องรอให้บอลอยู่ในการเล่นแล้วก็เข้าครับ ลงไปแล้วครับหมายเลข15โอ้โหลูกนี้ยิง การแข่งขันฟุตบอลเจนิฟู้ดไทยแลนด์ครับรุ่น 40 ปีนี่ก็ถือว่าเป็นปีแรกของการแข่งขัน ของเจนิฟู้ดที่จัดขึ้นมานะครับการแข่งขันก็เป็นภาคที่ 4 แล้วนะครับ ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของนักเตะในรุ่นนี้ครับได้กลับมาแข่งขัน ฟุตบอลอีกครั้งหนึ่งในการแข่งขันฟุตบอลเจนิฟู้ดไทยแลนด์ครับเป็นครั้งแรกในการจัดของเจนิฟู้ด ทัวร์นาเมนต์นี้ถือว่า เป็นทัวร์นาเมนต์ที่ จัดขึ้นมาให้น้องๆในรุ่นนี้ได้มีโอกาสได้แข่งขันกัน โอ้โหไปอีกแล้วครับหมายเลข6ไปอีกแล้วแล้วก็แหมลูกนี้
เพชรบูรณ์ก็ยังไม่ละความพยายามครับ เดชาเศรษฐะ ขวายาวมา พรชัยนันตาพรชัยเปิดพิเชษชงชื่นพลิก ตรงนี้ สิริพงษ์ก็มาเลข14สิริพงษ์ก็มา ล็อกทันไหมตรงนี้ ไม่ทันก็บอลออกไปก็ พิชยากัญญาประสิทธิ์บอลทุ่มของทางฝั่งทีม พิจิตรครับ พิรมอินทสวนครับพิรมอินทสวน
เอาละครับจะเปลี่ยนหมายเลข6ออกครับหมายเลข9เข้าไปขอบคุณครับ ของพิจิตร นำอยู่2-0ครับในครึ่งเวลาหลังกันครับช่วงท้ายเกม หลังจากจบคู่นี้ครับทีม กำแพงเพชรและนครสวรรค์ก็เตรียมตัวถ่ายรูปก่อนนะครับ ถ่ายรูป ของทีม สำหรับรูปถ่ายเราก็จะจัดให้อย่างสวยงามครับ เป็นที่ระลึกสำหรับทีมด้วย
หล่อเสมอไอ้เนี่ย ไอ้มึงอายุเท่าไหร่ 41 41ครับ
อดิตแก้วสะอาดเปิดไกลยาวออกมาพิจิตรบุกมาทั้งกับ ซ้ายคมสันนวลศรี ไม่ทันเริ่มเล่นกันใหม่ครับทางฝั่งทีมเพชรบูรณ์ตามอยู่0-2ช่วงท้ายเกมใกล้เข้ามาแล้ว วีรกรพรหมบวชเปิด ขวัญชัยแพรลอยดักไว้ได้ครับบอลก็ชอกมาถึงสมเด็จหิตเทศ พิจิตรตัดบอลได้ครับไหลไส้ก้อยไปลูกนี้โอ้โหลูกนี้ ยิงสวนปั๊บไม่เหลือ โอ้โห ผิดพลาดนิดเดียวโดนลงโทษเลยครับ 3-0
โอ้โหออกนำห่างนะครับทีมจังหวัดพิจิตรในช่วงท้ายเกมซะด้วยครับ น้องๆบอลบอยมาเอาร่มไปใช้เลยนะครับน้องบอลบอยอยู่ที่นี่เปล่า พอเมาร่มแดดหลุบเลยครับ
ผู้ว่ากลับไปยังไงอีท
ไปไหนอะ
ผู้ว่าก็มากลับไปยังวะ
มาเนี่ยเหรอ
หมายเลข 15 ของเพชรบูรณ์ออกครับ
ไม่รู้ว่าเพิ่งมาเนี่ย
เอารถไอ้นั่นมาโตโยต้า รถตู้
น้ำเย็น
เพชรบูรณ์มาตั้งเกมที่วิทยา วิทยาเข้ากลางไป พรชัยนันตาพรชัยมาที่วิทยา วิทยาโดนตัดไหมตรงนี้ยังแก้ไขออกมาได้ครับตรงนี้ พรชัยนันตาคือหลังยาวไป แล้วก็
เกมการแข่งขันครับคู่นี้ทีมจังหวัดพิจิตรเอาชนะทีมเพชรบูรณ์ไป3-0ขอบคุณทั้งสองทีมครับ ตอนนี้ขอเชิญทีมกำแพงเพชรครับตั้งแถวถ่ายรูปกันเลยครับ เชิญครับ